สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อ เมื่อวานนี้นะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติโดมินิกันไป 3-1 เซตซึ่งก็ทำให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโอ้โหเรียกได้ว่ากู้ศรัทธากันคืนมาเลยทีเดียวและอีกอย่างหนึ่งนะครับทำให้คะแนนอันดับโลกเนี่ยดีขึ้นแล้วก็อันดับขยับขึ้นนะและที่สำคัญครับคุณผู้ชมมาดูในส่วนของทางด้าน คะแนนที่เป็น skill บุคคลนะครับ สำหรับทีมชาติไทยก็ถือว่าสุดยอดเลยนะ ซึ่งเราเนี่ยนะครับแข่งไปแล้ว5แมตช์ชนะ1แพ้4แต่ skill บุคคลเนี่ย บางคน top อันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันรวมถึงตารางคะแนนแล้วก็อันดับโลกนะครับ สำหรับผลการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับโดมินิกันผลปรากฏทีมชาติไทยเอาชนะโดมินิกันไปได้ 3-1 เซตด้วยสกอร์ 25-22 20-25 25-17 แล้วก็ 26-24 ทำให้ทีมชาติไทยนะครับในเนชั่นลีก 2024 สนามที่ 2 แมตช์แรกเนี่ยเก็บชัยชนะมาก่อนซึ่งก็ล้างตาในแมตช์ที่ผ่านๆมาก็คือสนามที่ 1 นั่นเองนะแล้วก็ได้ 3 แต้มแรกให้กับทีมชาติไทยนะครับ ส่วนคะแนนที่เป็นคะแนนบุคคลนะครับ ในการแข่งขันไทยพบกับโดมินิกันในครั้งนี้ ก็จะเป็นทางด้านหัตถยานะครับได้ 17 คะแนนเป็น Best Scorer ของแมตช์นี้แล้วก็รองมาจะเป็นวิภาวีสีทองนะครับหรือว่าน้องสองเนี่ยได้ไป 16 คะแนนนะครับต้องบอกเลยว่าหัตถยาบอลเร็วพิฆาตโดมินิกันมากๆเลยนะครับแมตช์เมื่อวานนี้แล้วก็ทางด้านวิภาวีเนี่ยก็เป็นหัวเสาที่ตีได้ฉลาดมากเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเล่นเข้ากันได้ดีมากๆสื่อสารกันได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะทางด้านมือเซต นุกนิกณัฐนิชาใจแสนโอ้โหแทนพรพันธ์ได้แล้วนะเซตได้ดีมากๆเลยนะครับรวมถึงผู้เล่นคนอื่นๆด้วยนะครับเล่นกันเข้าขากันได้ดีมากๆเลยเมื่อวาน ในส่วนของการแข่งขันนะครับถ้าเรามาดูในเรื่องของสถิติคะแนนเนี่ยถ้าเป็นเกมรุกนะครับหรือว่า Attack ทีมชาติไทยนะครับทำได้ดีกว่าโดมินิกันได้ไป64โดมินิกัน61แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยนะคุณผู้ชมบล็อกทีมชาติไทยได้5โดมินิกันได้4จะเห็นได้ชัดว่าโดมินิกันเนี่ยนะครับ เดาทิศทางหรือว่าบล็อก เกมรุกของทีมชาติไทยไม่ได้เลย ซึ่งเห็นได้ชัดว่าบอลเร็วของเรานะครับก็สามารถทะลุบล็อกได้แล้วก็บางทีโดมินิกันขึ้นไม่ทันด้วยนะส่วนบล็อกของทีมชาติไทยเนี่ยทำงานได้ดีเหมือนกันนะวันนี้นะครับ สามารถที่จะบล็อกทางด้านโดมินิกันได้อยู่หมัดเหมือนกันในหลายๆลูกนะครับแต่บางลูกเนี่ยต้องยอมรับเขาเพราะว่าเขาตัวสูงใหญ่นะแล้วก็เป็นเรื่องของการเสิร์ฟเนี่ยทีมชาติไทยได้4โดมินิกันได้5ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ error เนี่ยโดมินิกันจะ error มากกว่านะ ส่วนนะครับ จบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อย ในแมตช์ของโดมินิกันทีมชาติไทยแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีของคู่ญี่ปุ่นกับบราซิลนะครับผลปรากฏก็บราซิลเอาชนะญี่ปุ่นไป 3-2 เซตโอ้โหหืดขึ้นคอเหมือนกันนะสำหรับบราซิลทีนี้นะครับตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ เป็นบราซิลนะครับรั้งตารางคะแนนเนชั่นลีก 2024 อันดับที่ 1 นะครับซึ่งแข่ง 5 แมตช์ชนะทั้ง 5 แมตช์ยังไม่มีแพ้นะ เสียเซตไป 4 เซตนะครับแล้วก็มี 14 แต้มอันดับ 2 เป็นโปแลนด์ 12 แต้มนะครับแต่ว่าเขาแข่งกัน 4 แมตช์นะครับเดี๋ยวรอแข่งอยู่ตอนนี้นะต่อมาอันดับที่ 3 เป็นจีนนะครับมี 9 แต้มแต่ว่าจีนเนี่ย แข่ง 4 แมตช์นะครับรอแข่งเป็นแมตช์ที่ 5 แล้วก็ อันดับ 4 เป็นแคนาดามี 9 แต้มอันดับที่ 5 อิตาลีอันดับที่ 6 ญี่ปุ่นมี 9 แต้มญี่ปุ่นแข่งไปแล้ว 5 แมตช์นะครับอันดับที่ 7 ตุรกีมี 7 แต้มอันดับ 8 สหรัฐอเมริกามี 6 แต้มอันดับ 9 เนเธอร์แลนด์มี 6 แต้มอันดับที่ 10 โดมินิกันมี 6 แต้มอันดับที่ 11 เยอรมนีมี 3 แต้มอันดับที่ 12 เซอร์เบียมี 3 แต้มอันดับที่ 13 ไทยมี 3 แต้มอันดับที่ 14 ฝรั่งเศสมี 3 แต้มอันดับที่ 15 เกาหลีใต้มี 3 แต้มอันดับที่ 16 บัลแกเรียยังไม่มีแต้มนะครับแต่ว่า หลายๆทีมชาตินะครับยังไม่ได้แข่ง เป็น 5 แมตช์นะแต่ว่าบางทีมชาติแข่ง 5 แมตช์แล้วนะครับอย่างทีมชาติไทยนะทีนี้ อันดับโลกล่าสุดตอนนี้นะครับยังเป็นตุรกีรั้งอันดับ 1 ของโลกครับมี 380.93 คะแนนนะครับอันดับ 2 บราซิลอันดับ 3 โปแลนด์อันดับที่ 4 สหรัฐอเมริกาอันดับที่ 5 อิตาลีอันดับที่ 6 จีนอันดับที่ 7 เซอร์เบียโอ้โหเซอร์เบียนี่หล่นมาเยอะเลยนะแล้วก็อันดับที่ 8 ญี่ปุ่นอันดับที่ 9 แคนาดาอันดับที่ 10 เนเธอร์แลนด์อันดับที่ 11 โดมินิกันนะครับ อันดับที่ 12 เยอรมนีแล้วก็อันดับที่ 13 เป็นทีมชาติไทยนะครับตอนนี้มีคะแนนอยู่ 212.60 คะแนนแล้วก็โฟกัสไปที่อันดับที่ 11 โดมินิกันนะครับหลังจากที่แพ้ทีมชาติไทยเนี่ยหล่นจากที่ 9 มาที่ 11 เลยนะโดมินิกันร่วงเยอะเลยนะครับมี 286.23 คะแนนนี่ก็เป็นอันดับโลกล่าสุดครับคุณผู้ชมทีนี้นะครับ มาดู skill ที่เป็น skill บุคคลระดับโลกนะครับในการแข่งขัน เนชั่นลีก 2024 ในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Best Scorer Best Attacker นะครับ Best Blocker Best Server Best Setter Best Digger แล้วก็ Best Receiver นะครับ เรามาดูกัน สำหรับทางด้าน Best Scorer นะครับ สาวไทยเนี่ยจะมีทางด้าน ชัชชุออนนะครับคุณผู้ชม ติดอันดับที่ดีที่สุดก็คืออันดับ 10 ของโลกตอนนี้นะครับสำหรับ Best Scorer นะชัชชุออนนะครับทำไป 68 แต้มนะแล้วก็รองลงมานะครับจะเป็นทางด้านวิภาวีอยู่อันดับที่ 14 นะครับมี 58 แต้ม ทีนี้นะครับ Best Attacker ครับก็คือเกมรุกยอดเยี่ยมนะครับเป็นทางด้านชัชชุออนนะครับมีคะแนน 59 คะแนน รั้งอันดับ 10 ของโลกส่วนทางด้านวิภาวีนะครับ มี 54 คะแนนรั้งอันดับ 12 ของโลกนะครับอันนี้เป็น Best Attacker ก็คือเกมรุกยอดเยี่ยม แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับคะแนนแล้วก็อันดับเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนไปตามเกมการแข่งขันทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของคะแนนแล้วก็อันดับจะไม่อยู่นิ่งจนกว่าจะจบเนชั่นลีก 2024 นั่นเองนะครับคุณผู้ชมค่อยมาประเมินกันอีกครั้งหนึ่งนะ ทีนี้ครับ Best Blocker นะครับ หลายๆคนเนี่ยบอกว่าทีมชาติไทย มีติดด้วยเหรอ Best Blocker มีนะคุณผู้ชมเป็นทางด้านหัตถยานะครับโดยเฉพาะแมตช์ที่เจอกับโดมินิกันเนี่ยนะหัตถยานะครับบล็อกได้สำเร็จเนี่ยได้4นะครับคุณผู้ชม รั้งอันดับ12ของโลกเลยนะหัตถยาเนี่ยนะครับ Best Blocker นะตอนนี้นะฮะแต่ว่า ก็อย่างที่บอกนะครับมันสามารถปรับเปลี่ยนไปตามเกมการแข่งขันได้นั่นเองนะเพราะว่าเนชั่นลีกสนาม2ก็เพิ่งเริ่มนะครับแล้วก็ Best Server ไม่คิดเลยนะว่าสำหรับ Best Server เนี่ย โดยปกติแล้วสาวไทยไม่ค่อยติดนะครับที่ผ่านมาแต่ทางด้านชัชชุอรนะครับ ได้ถึง8คะแนนนะครับสำหรับ Best Server เนี่ย รั้งตารางอันดับที่2ของโลกเลยนะรองลงจากโคกะนะครับซึ่งก็ได้คะแนนเท่ากันนะเป็นแอนโทรโปวาของอิตาลีนะครับโอ้โหตัวฉกาจของอิตาลีเลยได้10นะครับสำหรับการเสิร์ฟเนี่ยนะโอ้โหเสิร์ฟยอดเยี่ยมนะครับชัชชุอรติดอันดับ2ของโลกตอนนี้นะครับสุดยอดมากๆเลย แล้วก็ skill ต่อมานะครับ skill ต่อมาเนี่ย จะเป็น Best Setter คุณผู้ชมครับ Best Setter เนี่ยตอนแรกนะครับก็เป็นพรพันธ์นะเมื่อก่อนเนี่ย ทีนี้เนี่ยนะครับ มามีทางด้าน นุกนิกเข้ามาเราก็ไม่คิดว่านุกนิกจะทำได้ดีขนาดนี้นุกนิกณัฐนิชาใจแสนนะครับ ตอนนี้รั้งอันดับ4ของโลกใน Best Setter นะคุณผู้ชม โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกำเนิดมือเซตของระดับโลกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นมือเซตประจำทีมชาติไทยด้วยเลยนะเล่นแทนพรพันธ์ได้นะครับพิสูจน์ได้แล้วนะสำหรับทางด้านนุกนิกณัฐนิชาใจแสนนะครับโดยที่ทำสำเร็จนะครับ successful เนี่ยนะครับไปถึง100แล้วก็ error 3นะคุณผู้ชมสำหรับนุกนิกเนี่ยนะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์สำเร็จนะครับ 25.58% นะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับรองลงมาจากทางด้านเยอรมันนะครับ แล้วก็อันดับหนึ่งเป็นแคนาดาอยู่ตอนนี้ สุดยอดมากสำหรับ Best Setter นะครับขอเสียงปรบมือให้กับนุกนิกด้วยโอ้โห เก่งมากๆเลยนะก็เป็นอนาคตของทีมชาติไทยในรุ่นต่อๆไปนะครับสำหรับนุกนิก ซึ่งเวทีเนชั่นลีกในครั้งนี้นะครับนุกนิกก็ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับในช่วงของสนามที่2นี้ skill ต่อมาครับคุณผู้ชม เป็น skill Best Digger ครับ ใครจะไปคิดคุณผู้ชม Best Digger เนี่ยนะเป็นทางด้านวิภาวีนะครับ ได้ top 2ของโลกนะคุณผู้ชม สุดยอดมากเลยนะวิภาวีเนี่ยนะเราจะเห็นได้ชัดว่าวิภาวีเนี่ยเล่นเกมรับได้ดีมากนะครับโดยเฉพาะการ dig บอลนะครับ รับบอลตบบอลเสิร์ฟในวิภาวีนี่เหนียวมากเลยนะ ซึ่งวิภาวีนะครับทำไป 58 นะครับในการ dig ในการขุดบอลเนี่ยนะเขาเรียกว่าขุดบอลนะครับแล้วก็ error 8นะแล้วก็ในส่วนของ เปอร์เซ็นต์สำเร็จนะครับ 81.69 นะครับแต่ว่าในเรื่องของการ dig เนี่ย ทางด้านวิภาวี dig น้อยกว่าทางด้านบราซิลนะครับที่รั้งอันดับที่ 1 ตอนนี้นั่นเองอีก skill หนึ่งครับคุณผู้ชม เป็น skill Best Receiver นะครับรับเสิร์ฟยอดเยี่ยมนะ เป็นทางด้านวิภาวีกับทางด้านชัชชุออนรั้ง top 2ของโลกตอนนี้นะครับ ทำไปเนี่ยสำเร็จ 34 นะแต่ว่าทางด้านญี่ปุ่น ฮายาชินะครับทำได้ 45 ก็รั้งอันดับที่ 1 นะครับส่วนวิภาวีกับทางด้านชัชชุออนเนี่ยรั้งอันดับ 2 ของโลกตอนนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับส่วนทางด้านปิยนุชเนี่ยนะ ก็ติดอันดับเหมือนกันนะครับแต่ว่าทางด้านชัชชุออนกับทางด้านวิภาวีติดอันดับที่ดีกว่าส่วนทางด้านปิยนุชเนี่ยนะครับอยู่ที่อันดับที่ 10 นะครับมี 22 นะปิยนุชนะครับเนี่ยคุณผู้ชม ปิยนุชเนี่ยนะครับก็คือเป็นตัวรับอิสระหรือว่าริเบโรว่าเหนียวแล้วนะ ว่าสามารถที่จะ dig บอลได้ดีแล้วรับบอลตบได้ดีแล้วรับบอลเสิร์ฟได้ดีแล้วเนี่ย เป็นหัวเสาทีมชาติไทยเล่นตำแหน่งการรับตบรับเสิร์ฟแล้วก็การ dig บอลได้ดีแบบสุดๆเหมือนกันนะครับแล้วที่สำคัญอย่างวิภาวีเนี่ยลีกเกาหลีใต้เขาก็ยอมรับนะว่าเกมรับเขาเหนียวแน่นมากๆเลยแล้วก็ชัชชุออนด้วยนะครับสำหรับการเล่นนะครับที่ผ่านมาในเรื่องของลีกต่างประเทศนะเพราะฉะนั้นนะครับ ทีมชาติไทยเนี่ย ถือว่าเป็นทีมเวิร์กเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราประเมินตอนนี้นะก็คือรับตบรับเสิร์ฟได้นะครับแล้วก็เล่นหัวเสาก็ได้สำหรับทางด้านหัวเสาทีมชาติไทยนะครับ ตัวรุกก็ทำได้ดีนะครับตัวรับก็ทำได้ดีนะครับ 2 in 1 3 in 1 ไปเลยเนี่ย ถามว่าถ้าเกิดว่า ระบบเกมการเล่นมีเสถียรภาพแล้วก็สู้กับทีมอื่นๆนะครับแล้ว skill การเล่นอ่ะมันเล่นได้ทุกรูปแบบอย่างนี้นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่า ทีมอื่นก็เหนื่อยหอบเอาเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าสู้กับทีมชาติไทยต่อไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับทีมสาวไทยที่เอาชนะโดมินิกันไปได้แล้วก็ skill top score นะครับคะแนนที่แอดมินเนี่ย อธิบายให้ฟังนะครับที่หามาให้ดูเนี่ยระดับโลกแบบเนี้ยก็คือมันฟ้องว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับมี skill แต่ละด้านเป็นอย่างไรบ้างนะครับโดยเฉพาะ ตัวรุกนะครับก็คือหัวเสาของทีมชาติไทยเนี่ย ถามว่าเล่นหัวเสาได้ดีแล้วนะครับเล่นเกมรับยังทำได้ดีมากๆแบบนี้ก็มีศักยภาพในตัวอยู่แล้วนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดครับคุณผู้ชมซึ่งนะครับเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของตารางการแข่งขันแล้วก็ตารางคะแนนต่อไปครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ